อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hayat Zamzam ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานความสิริมงคลแก่ทุกย่างก้าวของชีวิตเรา พี่น้องที่รักในอัลลอฮ์ ภาระหนี้สินที่มากมายอาจทำให้เรารู้สึกหนักอึ้ง สิ้นหวัง และไม่เห็นทางออก แต่จงจำไว้ว่าไม่มีปัญหาใดที่อัลลอฮ์ไม่สามารถแก้ไขได้ หากคุณมีศรัทธาและวางใจในพระองค์ แน่นอนพระองค์จะเปิดประตูทางออก 5 สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นจากภาระหนี้สิน 1. ศรัทธาและความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ หนี้สินอาจทำให้หัวใจอ่อนแอ แต่ศรัทธาที่มั่นคงจะทำให้เรามั่นใจว่า อัลลอฮ์คือผู้ที่ทรงมีทางออกให้ทุกปัญหา 2. ไม่หลีกหนี แต่เผชิญหน้าด้วยความรับผิดชอบ อย่าหลบหนีภาระหนี้ แต่จงเผชิญหน้าด้วยความจริงใจและพยายามหาทางชำระ เพราะอัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือผู้ที่จริงใจและซื่อสัตย์ 3. วิงวอนด้วยดุอาที่จริงใจ ยกมือภาวนาในยามค่ำคืนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เพราะดุอาที่จริงใจจะเปิดประตูที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน 4. ทำงานและพยายามอย่างฮาลาล รายได้จากงานที่ฮาลาล แม้จะเล็กน้อย แต่จะมีบารอกะห์และความสิริมงคลมากกว่าทรัพย์สินที่หามาอย่างผิดทาง 5. มั่นใจว่าทุกความลำบากคือการทดสอบชั่วคราว หนี้สินไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียนที่ทำให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้น เมื่อเราผ่านการทดสอบนี้ ความช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาถึงแน่นอน พี่น้องที่รักจากช่อง Hayat Zamzam หากคำบรรยายนี้แตะหัวใจและให้กำลังใจแก่ท่าน อย่าลืมไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe เพื่อให้พี่น้องของเรามากขึ้นได้แรงบันดาลใจและความเข้มแข็ง จงจำไว้ว่าหนี้สินไม่ใช่กำแพงที่ปิดกั้นชีวิต แต่คือประตูที่อัลลอฮ์ใช้ทดสอบศรัทธา และเบื้องหลังประตูนั้นมีทางออกที่ดีที่สุดรออยู่เสมอ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์